สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะรู้เพศลูกแล้วนะคะ เพราะว่าผลตรวจออกมาแล้วนะคะ เป็นผลตรวจผลนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้นอกจากเราจะรู้เพศแล้ว เราก็จะมาประกาศผู้โชคดีด้วยค่ะ แล้วพี่จะรู้ได้ไง
นี่ค่ะพี่ฝ้าย
อุ้ยลาบูบูเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเป็นลูกผู้หญิงน้องจะสีชมพูแต่ถ้าสีน้ำเงินน้องจะเป็นผู้ชาย
อ๋อก็คือนี่ตามนี้
ใช่
โหเอ็งแกะมาแล้วดิ แสดงว่าเองต้องรู้ก่อน
ค่ะ
ทุกคนก็คือถ้าเป็นสีชมพูนะคะ ผู้หญิงแต่ว่าถ้าเป็นนี่ตัวนี้สีฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
จะเป็นผู้ชาย แกะแล้วนะ คนไทยเยอะมาก เฮ้ย แต่ว่าถ้าตัวลาบูบูพี่อยากได้สีชมพูนะ <laughs> แต่ว่าจะออกมาเป็นสีชมพูนี่รอเองแกะ เฮ้ยทุกคนนี่ น้องออกมาเป็นสีชมพูค่ะน้องเป็นผู้หญิง น่ารักมากเฮ้ยน่ารักลาบูบูก็น่ารักแล้วเราก็ได้น้องผู้หญิงนะคะก็เดี๋ยว ไปจับแจกรางวัลนะคะสำหรับคนที่ทายมาว่าเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนก็มีรางวัลแจกให้เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งเนาะนี่ส่วนคลิปนี้นี่ได้น้องผู้หญิงนะคะ